สวัสดีครับ วันนี้เรามาทำ quest ค้าขายที่เมืองเฟโล ไปที่ตลาดกันนะครับ นะ นักเดินเรือ innocent ไม่ <laughs> มีภาษีภาษาเหรอ ลองดูสิ กำลังคอยเราอยู่ เจ้าของตลาด อ๋อ เป็นคน ขอ quest นี่เอง ที่ซีเวียยูเนียน <laughs> ขอหูอะไรเนี่ย กระซิบเหรอ ต้องการย้ายช่วยอะไร คนที่ จะให้ ดูแลนี่คือใครเหรอ อย่าพูดดังไปนะ พบเขาใกล้ๆกับท่าเรือแหละ อ้าเป็นผู้หญิงเหรอ เออ ผม ผิวดำหน่อย ผมก็ดำ มาจากเมืองอื่นด้วย อาจจะมีปัญหา ก็ ไม่สามารถคุยกันได้เหรอ เพราะอะไรอ่ะ จะช่วยฉันได้ไหมเออ จะให้ของรางวัลชิ้นใหญ่เลย ก็จะบอกว่า <laughs> ฉันรู้สึกยังไง <laughs> บอกหล่อนแล้วฉันรู้สึกยังไงเออ
Welcome to the market.
เราลองดูซิ เราไปที่ท่าเรือครับ อยู่ไหม ผู้หญิงคนนี้อยู่ไหม เออ มีอะไร มีปัญหาอะไรหรือเปล่า มันเดินอยู่แถวนี้ จะตามหาใครบางคน บางคนเหรอ อ๋อ จำได้ละ อะไรนะ Speak of Devil พูดเป็นปีศาจเลย <laughs> เออ คนนี้ อินคาน อ๋อ มาจาก ทางอเมริกาใต้ อ่า Say hello สิ เราต้อง Say hello สวัสดี คุยกับเรารู้เรื่องไหมเนี่ย Cannot ไม่สามารถคุยกันได้เหรอ แต่ทำไม คุณถึงมา ดูแล หล่อนล่ะ เออ ชูรี่ อ๋อ รู้แล้วสงสัย มันก็เป็นความรักแน่นอนเลย <laughs> แต่ก็ไม่พูดนะ <laughs> ใจหล่อน <laughs> ก็จะมาที่ท่าเรือ ใช่ไหม ก็พบหลายคนที่นี่นะ ส่วนใหญ่ก็ต้องการกลับบ้านกัน ก็คิดว่าหลายคนก็มีความสุขถ้าได้ มีบางอย่างในหัวใจนะ เชื่ออย่างนั้น เชื่อฉันเถอะ อ่า
Ah, are you setting sail?
โอเค เราดูซิยังไงต่อ เราต้องเอาของเหรอ คาริลอนเบล ไปที่ตลาด ต้องสามสิบชิ้นด้วย เอาเรากลับมาแล้ว มีข่าวไหม อ่า เรามีของอยู่พอดีเลย ก็ส่งให้นะ อ๋อ เกี่ยว เป็นไอเทมที่ใช้แก้เวลาเดินเรือ คนเดินเรือจะมีอาการคิดถึงบ้านนะครับ ถ้าเราขาดไอเทมตัวนี้ก็จะทำให้ ลูกเรือบนเรือตอนที่เราแล่นเรือมีปัญหาได้ก็ผม จัดไว้อยู่ในเรืออยู่แล้วครับ เอามาใช้ได้เลยเนี่ย แก้ปัญหาเรื่องคนคิดถึงบ้าน homesick นะ
<laughs>
อ๋อ คิดว่า เอ่อ คนพื้นเมืองตรงนั้นก็น่าจะมีปัญหาคิดถึงบ้านนะ ออนไลน์ดีละ เดี๋ยวฉันจะเอาของคนนี้ไปให้หล่อน อ่า แล้วไปคุย บอกว่าเจอแถวแถวท่าเรือเหรอ ก็รีบก่อนที่เธอจะออกไปแล้ว อ๋อ อยู่ตรงนั้นเอง เออ ยังไง พ่อหนุ่มเราจะไปคุยกับสาวอินคาแล้ว เออ ขอโทษนะครับ แต่อะไรเนี่ย <laughs> หลายนาทีต่อมาสำเร็จแล้วเนี่ย อ่า ทำทำได้ละ อืม เออ คนมีอะไรหรือเปล่าเนี่ย หืม เรื่องอะไร ขอบคุณเราเลยนะเนี่ย thank you speak อ่า พูดภาษาโปรตุเกสได้ด้วย ใช่ แต่ไม่อยากจะพูดจนกระทั่งตอนนี้ พูดว่าขอบคุณที่นำของขวัญนี้ให้นะ ขอบคุณมาก ก็รักษา My Homesick ก็คืออาการคิดถึงบ้านของฉันนะ อะไรอ่ะดีละ ก็อยู่ที่โรงแรม ถ้ามีบางอย่างจะพูดก็ Come to see me ก็มาเจอกันฉันได้นะ ก็ผู้หญิงก็หายไปแล้ว ไม่รู้มาก่อนว่าเธอพูดภาษาโปรตุเกสได้ กัปตันนี่โอเคเลยเนี่ย ไปกับฉันไหมที่โรงแรม จะได้ยินเรื่องราวของหล่อนนะ เอาเราก็ไปที่โรงแรม เข้ามานั่งกันเลยครับ สวัสดี ไม่รู้ว่าทำไมถึง มาดูแลฉันนะ แต่ว่าบางอย่าง คุณอยากจะรู้ใช่ไหมล่ะ ทำไมมาอยู่ที่นี่ล่ะ หลายปีก่อนนะ มาที่นี่ โดยไม่รู้ว่าอะไร ตั้งแต่แรกเลย คนแปลกหน้าปรากฏที่ในหมู่บ้านนะ แล้วก็นำฉันมาที่นี่นะ ก็พูดว่า can make money โอ้ จับมาขายเลย โอ้ย น่ากลัว น่ากลัว Turn B completely receive ได้รับ เกิดอะไรขึ้นนะ We will buy ซื้อของที่นี่ เป็นลูกจ้างเหรอ ถูกนำมาเป็นลูกจ้างหรือเปล่า โอ้ ก็ได้รับความยากลำบากในการทำงานนะ ก็เออ ที่ก็ เก็บเงินแล้วก็แหม ไม่ง่ายเลยที่จัดการเออ ก็ ส่งคำขอไปที่ อู่ต่อเรือที่ซึมเซอร์เวีย แต่ก็ไม่ได้รับอะไรกลับมานะ แล้วก็รอคอยอยู่ที่นี่ตลอดเวลา ไปถาม คำถาม ที่ให้เขาจะไปได้นะ ก็ไม่น่าจะยากนะจะช่วยเขา ไปที่อู่ต่อเรือเมืองเซเวีย
Hello, welcome to our tavern.
โอเค ครับ มาถึงเมืองเซเวียแล้วนะครับ ก็ไปที่อู่ต่อเรือกัน เอ่อ คำขอจาก โรงแรมฟาโรเหรอ ขอโทษที ไม่เคยได้ยินเรื่องนี้เลย อยู่ที่อู่ต่อเรือมาตลอด ก็ไม่น่าจะพลาดอะไรอย่างนี้นะ ไม่น่าจะเป็นไปได้นะ ก็ผู้หญิงเขาจากต่างเมือง ต้องการคำขอ ขอร้องมาช่วยให้ช่วยเหลือ ยากที่จะจำได้นะ แต่ฉันจะบอกจะไม่มีทางลืมอะไรนะเก็ตเกิดอะไรขึ้นบางบางอย่างต้องมีอะไรผิดพลาดหรือเปล่า เอ่อ คนไคเอนคนนี้ก็ ลูกเรือคนนี้ก็อยากจะช่วยเหลือผู้หญิงนะ เปลี่ยนเป็นคำขอ <laughs> ให้จะให้เราทำอะไรเนี่ย พบบางอย่างที่ไม่เคยคาดคิดขอบคุณมากเลย อ่า จบอย่างนี้แหละ สงสัยมี quest ต่อเนื่อง อืม
Welcome to our shipyard.
โอเคครับ